วันนี้รายการ Auto Unseen อยู่ในบรรยากาศของการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบที่เรียกได้ว่าแรง และมันที่สุดในประเทศไทยอีกรายการหนึ่ง นั่นคือ ที เอส เอส Thailand Super Series สองพันสิบห้า เราจะมาร่วมตีแผ่ทุกแง่มุมความสนุกที่คุณผู้ชมยังไม่เคยรู้เคยเห็นที่ไหนมาก่อน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมกำลังชมรายการ Auto Unseen แรงต้องห้ามพลาด
ณ สนามแห่งนี้พีระเซอร์กิต สนามที่ ห้า และที่ หก ของรายการ ต้องบอกว่าทั้งทีมงาน นักแข่ง และพริตตี้ อะไรจะแรงกว่ากัน
รายการที่จะล้วงลึกถึงเรื่องราวที่เป็น unseen ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของนักแข่ง
ผู้บรรยายในสนามช่วยสร้างบรรยากาศความเป็นกันเองทั้งกับนักแข่งและทุกคนให้ผู้ชมได้เข้าถึงข้อมูลได้อย่างสนุกสนานครับ
เก้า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 
โทนี่เก้าสามมาแล้ว โอ เอ็ม พี วัฒนา
เศรษฐสิทธิ์บุญเกียรติครับ
โอ้โห สตาร์ทไม่ดีครับท่านผู้ชมแป๋วไปแล้วครับรถของแจ็คแลมวาดแจ็คแลมวาดตกไปประมาณอันดับที่สิบกว่าครับ เครื่อง stall ครับท่านผู้ชม
เบื้องหลังหรือว่าจะเป็นเรื่องราวที่คุณผู้ชมไม่เคยเห็นในวงการมอเตอร์สปอร์ตรวมถึงเรื่องราวที่จะเมาส์มอยกันว่าใครเป็นอย่างไร
เอ้ยพี่จะเร็วกันไปไหนเนี่ยแบบ
ต้องบอกว่าเรื่องเมาส์เนี่ยนักแข่งแต่ละท่านเนี่ยฝีปากแรงไม่แพ้ฝีมือกันเลยจริงๆครับ
เนี่ยต้องมี สี่ห้า สารเนี่ยที่เห็นนะครับ
ครับผมพอตกเย็นปุ๊บก็ว่ายจักรยานเลยปั่นบน track ครับห้ารอบ
มานี่คือร่างกายฟิต
ขาสั่นพัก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 เลยครับ
ตื่นเช้ามาทำรถคนเดียวทีมงานยังไม่มาครับ เจ๋งมากนะฮะใช่ครับก็ทำอยู่คนเดียวไม่ไม่ได้อะไรครับเติมน้ำมันแข่งได้เลยครับ
จะรู้ว่าแฟนผมดุครับคือมันเสียตรงนึงที่มันแพงนิดหน่อย
ก่อนแข่งสักแบบครึ่งชั่วโมงอ่ะกระวนกระวายตื่นเต้นปั่นป่วนเหมือนจะขึ้นเวทีแล้วแบบ
เรื่องราวความรู้และสาระ
ถ้าพูดถึงความเป็น Auto Unseen นะคะหรือว่าความเป็น unseen ของเมย์นะคะคือเบื้องหลังการแข่งขันที่บางทีคุณผู้ชมนะคะอาจจะยังไม่รู้
กับสาระความรู้แบบ unseen ของนักแข่งที่คุณรู้แล้วจะต้องทึ่ง
วิ่งเห็นวิ่งดีๆมีปัญหาอะไรเงี้ยอย่างตอนนี้ทางทีมช่างกำลังแก้อยู่ที่มีเหตุการณ์หนึ่งเมื่อหลายปีมาแล้วที่รู้สึกประทับใจมากคือว่าชนหนักมากนะคะเป็นที่พีไลท์แหละเป็นการแข่งแข่งเช้าบ่ายเช้า race หนึ่งบ่าย race สองเราชนใน race ตอนเช้าใช่ไหมทีเนี้ยกระจกแตกหมดรถบิดเบี้ยวหมดทั้งคันเลยแต่ทางทีมงานเนี่ยค่ะก็เหมือนกับเนรมิตเหมือนแบบโอ้โหเนรมิตรถให้เราแข่งได้ในตอนบ่ายคือเหตุการณ์นั้นเป็นเหตุการณ์ที่ประทับใจมาก
ติดตามชมได้ในรายการ Auto Unseen แรงต้องห้ามพลาดครับ
นักแข่งมืออาชีพได้ดวลความเร็วกันอย่างสะใจ หลังจากที่ได้รับสัญญาณออกสตาร์ท รถแข่งทั้งหมดก็กดคันเร่งกันออกมาอย่างเต็มที่ ต่างแย่งตำแหน่งความเป็นผู้นำ ทั้งหมดนี้คือความสะใจของทุกคนที่รักในความเร็ว ซึ่งจะพลาดไม่ได้เด็ดขาด
ก่อนอื่นครับต้องขอบอกเลยครับคุณผู้ชมครับผมอยู่ภายในการแข่งขันรถยนต์นะครับในรายการ Thailand Super Series สองพันสิบห้า ครับซึ่งถือเป็นการแข่งขันรถยนต์ที่เรียกว่าที่สุดของเมืองไทยอยู่ในรายการนี้ไม่ว่าจะเป็นรุ่นการแข่งขัน Thailand Super Eco หรือว่าจะเป็น Thailand Super หนึ่งพันห้าร้อย หรือว่าจะเป็น Thailand Super สองพัน Thailand Super Production หรือว่าจะเป็น Thailand Super Car Class สอง แล้วก็ Class สาม เอาเป็นว่าตัวท็อปท็อปของเมืองไทยอยู่ในรายการนี้ทั้งหมดเลยครับ ใครที่จะเป็นแชมป์ใครที่จะเป็นตัวเต็งๆนั้นจะต้องเจออยู่ในรายการนี้แน่นอนความมันครับปอมขอบอกเลยว่ารับประกันความมันในรายการนี้แน่นอนครับ
วันนี้ทุกคันทุกทีมทุกคนต่างขับเคี่ยวกันอย่างสนุกสนาน อีกทั้งยังมีโชว์การดริฟต์แบบมันๆ เพื่อเพิ่มอุณหภูมิความแรงในรายการ ช่วงหน้ามาเปิดประสบการณ์ unseen ของนักแข่งแต่ละทีม แบบที่คุณผู้ชมไม่เคยเจอมาก่อน จะเป็นอย่างไรนั้นต้องติดตามครับ